ขออนุญาตดูออร่าและเสน่ห์ช่วงนี้ของคุณเท่าที่พี่ไพ่จะบอกได้นะคะ สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะ ไม่มีใครรู้ตัวเราเท่าตัวเราเองนะคะ ขออนุญาต 3 ใบนะคะ ใบที่ 1 เสน่ห์ออร่าและความน่ารักของคุณใบที่ 1 สี่ดาบ พักกายพักใจ หลับตาฝันดี เป็นออร่าของความสงบและชิล เพราะปกติสี่ดาบมันเป็นออร่าของคนที่ปล่อยวาง ไม่ได้กังวล ไม่ได้วิตก ไม่ได้สงสัย แต่มีความรู้สึกอยากจะ set boundary หรืออยากจะเซตพื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเอง แม่หมอรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างไร ทุกวันนี้ค่ะ คุณมีความรู้สึกผ่อนคลายกับชีวิตขึ้นเยอะนะคะ ตัดสินน้อยลง วิตกกังวลน้อยลง เพราะฉะนั้นออร่าที่เห็นคือความเบาสบายนะคะ มันออกเป็นสีขาวปนสีเขียวปนสีฟ้าชิลๆเนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณไม่เครียดและไม่กดดัน เวลาที่ไม่เครียดไม่กดดันไม่ใช้ความคิดเยอะๆอะ sense หรือ intuition ค่อนข้างจะนิ่ง ค่อนข้างจะดี จะเป็นคนที่มีความสุขง่ายขึ้น สบายใจง่ายขึ้น ปล่อยวางง่ายขึ้น แล้วคุณก็เหมือนกับไม่ต้องแบกอะไรเยอะด้วยช่วงนี้นะคะ แต่ว่าต้องพูดว่าบางคน ออร่าแบบนี้เป็นออร่าของคนที่ได้มาจากการอาจจะป่วยมาก่อน หรือว่าเจอเรื่องกระทบมาก่อนแล้วพักแล้วยอมปล่อย พอยอมปล่อยเรื่องนี้นะคะ ยอมวางเรื่องที่หนักๆ ไม่ดิ้นรน ไม่พยายามขัดขืน เขาเรียกว่าศิโรราบ แล้วก็ชิลแล้วกลับมาดูแลตัวเอง มันจึงได้ออร่าของการเยียวยาตัวเองและพักผ่อนจริงๆมา มันจึงเป็นออร่าของการปล่อยวางอย่างแท้จริงนะคะคำว่าปล่อยวางอย่างแท้จริงไม่ได้บอกว่าจะเป็นตลอดไป แต่ช่วงนี้ออร่าของคุณเป็นออร่าของความชิลและความปล่อยวางนะคะ มีออร่าของการ healing รักตัวเอง ปนกับออร่าของความสว่าง คือไม่เก็บงำความทุกข์ ไม่เก็บกักอะไรอารมณ์ลบๆไว้ในตัวเอง ดูสิบางคนป่วยมาก่อนถึงจะยอมจำนน บางคนเจอเรื่องมาก่อนถึงจะเป็นแบบนี้ บางคนเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติอยู่แล้ว มา ขอดูใบต่อไปนะคะ อันนี้คือออร่าแม่หมอขอดูความน่ารัก ความน่ารักจะเป็นความน่ารักภายนอกนะคะ หรือเท่าที่คนอื่นเห็นนะคะ Magician จ้า โอ้โห สุดอะพอออร่ามันชิลปุ๊บ Magician คือคุณเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่น่ารักจริงๆนะคะ เป็นสายเสกสาย manifest เพราะฉะนั้นเสน่ห์ที่คุณมีต่อเพศตรงข้าม เสน่ห์ที่คุณมีต่อเพื่อน เสน่ห์ที่คุณมีต่อผู้คน เป็นเสน่ห์ที่เฉพาะตัว บางคนมีความเก่งฉลาดในการบริหารจัดการงาน จึงทำให้ผู้คนรู้สึกทึ่งกับคุณมากๆ รู้สึกเฮ้ยทำไมดูคล่องแคล่ว ดูว่องไว ดูไม่ตัดสิน เวลาที่คุณไม่ตัดสิน ไม่เครียด ไม่วิตกกังวล งานคุณเลยแบบสำเร็จ คุณดู smart ขึ้นค่ะ ในสายตาผู้คนนะ คุณดู smart ขึ้น ความน่ารักของคุณคือ คุณเข้าใจผู้อื่นได้เร็วขึ้น คุณไม่ตัดสินผู้อื่น เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถคุยกับผู้คนได้หลากหลาย แต่ไม่อินกับเรื่องราว เพราะต้องเล่าเลยนะคะว่า Magician แปลว่ามาอยู่ตรงนี้ แต่ฉันเรียนรู้ทั้งพลังงานด้านบน พลังงานในพื้นระนาบและพลังงานด้านล่างนัยยะคือว่าเป็นคนที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นกับชีวิตมากๆ แต่ไม่อิน คือเรื่องราวเรื่องลบเรื่องบวกเข้ามาก็เผชิญหน้าได้ แต่ไม่ได้ absorb ไม่ได้รับเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยู่กับผู้คนน่ะ คุณจะเหมือนกับว่าไม่ตัดสินพวกเขา สมมุติใครพูดติฉินนินทา พูดไม่ดีเนี่ย คุณก็ไม่ได้ตัดสินว่าเขาไม่ดี แต่คุณก็เข้าใจเหมือนกระบวนการว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณก็อาจจะฟังผ่านๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนเปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยนบทสนทนา เปลี่ยน vibration เปลี่ยนบรรยากาศไปเลยนะคะ เป็นผู้นำในบทสนทนา แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้บรรยากาศดีขึ้น งานที่ยากก็ชิลขึ้นค่ะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่เคยทำได้ คุณจะทำมันได้เร็วมากๆ เพราะอะไร เวลาที่คนไม่ติดความคิดมากอะค่ะ เวลาที่คนไม่ได้กังวล ไม่ได้สงสัยในตัวเอง ไม่ได้สงสัยในตัวผู้คน ไม่ได้จ้องจับผิดผู้คนน่ะ มันมีเสน่ห์อยู่แล้ว มันเหมือนกับว่า สมมุติคนสองคนทะเลาะกัน แล้วเขามาเล่าให้คุณฟัง คุณไม่ตัดสินว่าใครผิดใครถูก คุณมี awareness หรือความเข้าใจมากพอว่ามันเป็นเรื่องของเขาสองคนไม่ยุ่ง แต่คุณฟังได้ผ่านๆ แล้วบางทีคุณอาจจะมีไอเดียความคิดหรือคำพูดบางอย่างที่มันผุดออกไปแล้วมันทำให้สถานการณ์หรือทุกอย่างมันคลี่คลาย ตามันสว่างขึ้นนี่อะค่ะ แล้วเสน่ห์ของคุณนะ Magician คือ คุณอาจจะไม่อินกับใครโอ้ตอนที่คนเราไม่อินกับอะไรนี่แหละ คือไม่ได้อินไม่ได้แบบไปดราม่ากับเขาหรือว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่อินกับเขา มันดูมีเสน่ห์ที่แบบน่าค้นหา แต่ไม่ลึกลับ โอเค ดูสนุก ดูเข้าถึงง่าย ดูชิล ทุกคนดูรักคุณน่ะ เวลาคุณพูดอะไรเขาจะฟังคุณแล้วเขารู้สึกว่าคล้อยตาม เพราะจริงๆ Magician เนี่ย ถ้าแม่หมอชอบนึก แม่หมอจะพูดแบบเซลล์อะหรือ marketing หรือนักขายที่ยอดเยี่ยม ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปทำอาชีพค้าขาย คือเป็นคนที่ motivate ผู้คนได้ถูกต้อง เป็นคนที่ enroll หรือทำให้ผู้คนเห็นข้อดีข้อเสียได้อย่างชัดเจน แล้วเป็นคนที่ empower ผู้คนได้ด้วย ให้กำลังใจ ให้สติปัญญาผู้คน แต่เป็นคนที่อยู่ตรงกลาง คือฉันไม่ได้อินกับเธอ ฉันไม่ได้อินกับเธอ ฉันเป็นของฉันแบบนี้ เวลาคุณทำงานก็เหมือนกัน เวลาคุณทำงานคุณจะไม่ได้แบบใช้ทรัพยากรอะไรมาก คุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์หยิบตรงนู้นทำตรงนี้ทำตรงนั้น มันดูง่ายไปหมดค่ะ แล้วพลังงานแบบนี้มันไม่ใช่พลังงานที่คนทั่วไปเห็นอย่างเดียวว่ามีเสน่ห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ส่งสารมาหาคุณบ่อยมาก เพราะรู้สึกว่าคุณชิลคุณ Flow เวลาคุณช่วยเหลือใคร เวลาคุณอธิบายให้ใคร คุณก็ไม่รำเลิกบุญคุณน่ะ มันกลายเป็นว่าเนี่ยคืออิสระของคุณ ความชิลของคุณ ความแบบสบายใจของคุณนะคะ บางคนอาจจะทึ่งด้วยซ้ำโอ้โหทำไมบริหารจัดการเวลาได้ขนาดนี้ทำไมมีไอเดียความคิดที่รวดเร็วทรงพลังได้ขนาดนี้นะคะ ซึ่งแม่หมอไม่ได้อวยนะ ถ้าคุณไปตีโจทย์ Magician จริงๆอะ <laughs> มันจะหมายความว่าอยู่กับคนทุกระดับได้หมด แต่จะไม่สูญเสียความเป็นตัวเอง และยังสามารถจะรู้ข้อดีข้อเสียของผู้คนและจับสิ่งนั้นเล็กๆน้อยๆอะหรือประเด็นเล็กๆน้อยๆให้มันกลายเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์หรือเอื้อเฟื้อต่อให้สถานการณ์มันราบรื่นได้นะคะ ตอนนี้คุณเก่งรอบด้านแหละเสน่ห์หรือออร่าของคุณอะเห็นถึงความน่ารัก ความเก่ง ความฉลาด ความมีไหวพริบปฏิภาณ ความมั่นใจในตัวเอง การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การไม่ตัดสินผู้คน อยู่ตรงไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้นะคะสำเร็จหมดเลย แล้วก็พลังงานแบบนี้เป็นพลังงานที่รู้จักรับและรู้จักให้ รู้จักปรับ แล้วก็รู้จักยืดหยุ่น จึงเป็นความน่ารักที่เฉพาะตัวหาตัวจับยาก rare item นะคะอ่ะมาดูใบสุดท้ายค่ะ ออร่าแล้วเสน่ห์แล้ว ทีนี้แม่หมอขอดูว่าพลังงานแบบนี้ล่ะกำลังดึงดูดอะไรมานะคะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้กำลังดึงดูดอะไรมา รอบนี้แม่หมอจะคึกหน่อย เช้านี้เป็นอะไรไม่รู้กินกาแฟไปทั้งหมด2แก้วละ มา คุณกำลังจะดึงดูดอะไรเข้ามา Judgment น่ะโห Judgment แรงมาก Judgment หมายถึงการตื่นรู้ การค้นพบความจริง ข่าวดี การถูกปลดปล่อยออกจากพันธนาการทั้งปวงโอเค ถ้าอ่านให้ธรรมดาที่สุด <laughs> หลังจากนี้เป็นต้นไป คุณอยู่เหนือดวงค่ะ คุณเป็นคนรู้ชะตาชีวิตตัวเองและควบคุมทุกอย่างเพราะคุณอยู่กับปัจจุบันได้ดี สิ่งที่คุณจะดึงดูดมาคือสิ่งที่คู่ควรกับคุณ คุณคิด คุณพูด คุณทำ คุณเป็นแบบไหน คุณจะเป็นแบบนั้น คุณจะได้แบบนั้น ถ้าแม่หมอจะพูดให้ชัดก็คือสิ่งที่ไม่เหมาะกับคุณจะถูกผลักออกไป สิ่งที่เหมือนคุณจะถูกส่งเข้ามาคำตอบทุกคำตอบที่มันอยู่ในตัวคุณจะผุดขึ้นมาทั้งหมด คุณจะเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวเอง คุณจะ manifest อะไรก็แล้วแต่จะทะลุปรุโปร่งมากๆ ใครที่มาสาย manifest ใครที่มาสายถือศีลปฏิบัติธรรม หรือมาสายของการตื่นรู้ คุณกำลังดาวน์โหลดองค์ความรู้ค่ะ ดึงดูด ดาวน์โหลดองค์ความรู้ที่ใช่ ที่เป็นสัจธรรมที่ถูกต้องที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง และบางคนดึงดูดคู่ในอดีตชาติค่ะ recommend ใช้วิจารณญาณ เพราะ Judgment คือการย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่เป็นรอบนี้เป็นการกลับมาเพื่อเยียวยา เพื่อปลดปล่อย เพื่อรักษา เพื่อดูแลนะคะ แล้วคุณดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาอยู่ใกล้ๆคุณด้วย พลังงานบุญ พลังงานบารมี พลังงานของผู้เข้าใจชีวิต ให้มาอยู่รายล้อมคุณค่ะ จะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็แล้วแต่ สิ่งที่สัมผัสได้อีกแบบหนึ่งก็คือ ชีวิตหลังจากนี้ของคุณน่ะ กรรมปัจจุบันของคุณ คือการกระทำของคุณปัจจุบัน จะส่งผลเร็วมาก บางคนแบบแค่พูดถึงเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้น คำว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่หมอจะพูดหลังจากนี้มันไม่ใช่การพูดแล้วเสกได้ แต่มันคือคุณมีความซื่อสัตย์และพูดในสิ่งที่เป็นความจริง สัจจะความจริงไม่ย้อนแย้ง ไม่อุปโลกขึ้น สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนามันจะเกิดขึ้นจริง คุณจะดึงดูดเส้นทางที่สว่างไสวและไม่ติดขัด เพราะคุณเข้าใจและปล่อยวางได้ อันเนี้ยบางอย่างจะรู้ได้เฉพาะตัวนะคะ อันเนี้ยต้องรู้ได้เฉพาะตัวแม่หมอพูดได้แค่ว่า มันจะเต็มไปด้วยชีวิตที่ง่าย สบาย สะดวก และไม่ค่อยสร้างวิบากกรรม หรือแรงกระทบกระทั่งกับใครแม้แต่ตัวเอง